อ่า Good morning everyone.
Good morning, teacher.
อ่าวันนี้เราจะมาเรียนคณิตศาสตร์กัน
ครูครับครูถือส้มมาทำอะไรเหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีมากอ่าส้มนี้ก่อนอื่นครูจะให้ทายก่อนว่าราคาเท่าไหร่ในตะกร้านี้อ่ะคนแรกจิรเมธเท่าไหร่ครับ สามสิบบาทคุณสมล่ะ สี่สิบ
ไปยี่
ร้อยยี่สิบเลยโอ้โห
ร้อยร้อย
ห่ออะไรส้มเป็นลูกคือตะกร้านี้เท่าไหร่อ่ะให้ทายไหมตะกร้านี้เท่าไหร่ ตะกร้านี้ครูซื้อเท่าไหร่ให้ทาย ทายได้เลยครับสี่สิบสามสิบเลยเนาะใช่ไหมอ่ะแล้วราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ เท่าไหร่ ร้อยสามสิบเลยมาครูจะเฉลยส้มในตะกร้านี้ครูซื้อมาเจ็ดสิบสองบาทอ่าในตะกร้านี้ครูซื้อมาเจ็ดสิบสองบาทอ่ะและนักเรียนสามารถรู้ได้เลยนะว่าตะกร้าเนี่ยเจ็ดสิบสองบาทแล้วอยากรู้ไหมว่าแต่ละลูกราคากี่บาท อยากรู้ไหมอ่าส้มแต่ละลูกราคากี่บาทเราสามารถหาได้โดยเอาราคาทั้งหมดเมื่อกี้กี่บาทนะครับ
เจ็ดสิบสองบาท
อ่าแล้วก็หารด้วยจำนวนลูกมีกี่ลูกอ่าเดี๋ยวครูจะให้มานับอ่าขอแรงสองคนขอแรงสองคนมายกโต๊ะนี้อ่ายกให้หน่อยยกโต๊ะนี้มาไว้ตรงนี้
ไปก่อน
อ่ายกโต๊ะนี้
เดี๋ยวเขาเอาชีวิต
อ่าช่วยกันช่วยกัน
A few moments later.
เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนออกมานับออกมาช่วยกันนับว่ามีกี่ลูก อ่ามาครับนักเรียนลุกมาช่วยกันนับลูกส้มว่ามีกี่ลูกนะ
สอง
อ่าหยิบออกมาได้เลยหยิบออกมาได้เลยจะไม่งง
สอง สามสาม
อ่าเท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
มีกี่ลูกครับ
เก้าลูกสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อ่ามีเท่าไหร่
หนึ่งสองสามเก้าห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อ่า
นับสิ
อ่าเดี๋ยวเชิญนั่งที่ครับเชิญนั่งที่
ตรงนั้น
ติดก่อนก่อนครับที่นักเรียนนับส้มได้ทั้งหมดกี่ลูกนะครับ
เก้า
เก้าลูกแล้วครูบอกว่าส้มตะกร้านี้ทั้งหมดกี่บาทนะครับ
เจ็ดสิบสองบาท
เจ็ดสิบสองบาทอ่ะวิธีคิด ถ้าอยากรู้ราคาของส้มแต่ละลูกว่าตกลูกละเท่าไหร่คิดยังไงมาดูดูนะครับ จากราคาทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ
เจ็ดสิบสอง
อ่าเจ็ดสิบสองบาท หารด้วย เราจะใช้การหารอ่ะหารด้วยเท่าไหร่กี่ลูกครับ
เก้า
เก้าลูก เท่ากับเท่าไหร่
เท่าสี่เหลี่ยม
อ่ะ เท่ากับเท่าไหร่อ่ะให้นักเรียนดูสูตรคูณเลขเก้าอ่ะมีสูตรคูณขึ้นมาครับสูตรคูณขึ้นมา สูตรคูณเลขเก้า
แปดครับแปดครับ
เท่าไหร่นะครับ
แปดครับ
เจรเมธบอกว่าแปดคนอื่นได้แปดเหมือนกันไหม
แปดครับ
อ่าแปดนะครับได้ เท่ากับแปดดังนั้นส้มแต่ละลูกตกลูกละกี่บาท
แปด
แปดบาทโอเคตรงให้ตัวเองหน่อยครับ เอาหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเปิดไปหน้าที่สี่สิบห้าเปิดไปหน้าที่สี่สิบห้า อ่าเปิดไปพร้อมๆกันครับหน้าสี่สิบห้า หน้าสี่สิบห้าอ่าเปิดเจอหรือยังจะเป็นหน้านี้รูปหน้านี้ อ่าเปิดหรือยังครับ
A few moments later.
โอเคไหมโอเคนะครับแม่มีขนมกล้วยสามสิบสองชิ้นอ่ะจะใส่ถุงถุงละห้าชิ้นแม่จัดขนมกล้วยได้กี่ถุงและเหลือขนมกล้วยกี่ชิ้นอ่ะครูอยากทราบว่าโจทย์ถามอะไรโจทย์ถามอะไรโจทย์ถามว่าแม่แม่จัด
แม่จะหมูกล้วยไป
อ่าได้กี่ถุงและ
จะใส่
และเหลือ
กี่ชิ้น
อ่าโจทย์ถามว่าแม่จัดขนมกล้วยได้กี่ถุงและเหลือขนมกล้วยกี่ชิ้นอ่าอันนี้คือโจทย์ถามอะไรอ่าแล้วโจทย์บอกอะไรบ้างอ่าตอนนี้โจทย์บอกอะไรบ้างครับแม่มี
ขนมกล้วย
กี่ชิ้น
สามสิบสอง
สามสิบสองชิ้นจะใส่ถุงถุงละ
ห้าชิ้น
อ่าอันนี้คือโจทย์บอกอ่าแล้วมีวิธีหายังไงเรามาดูกันวิธีหาคำตอบก็คือวิธีหาคำตอบก็คือเอาที่โจทย์บอกมาคิดคำนวณมาโจทย์บอกอะไรบ้างนะครับ
สามสิบสอง
แม่มีขนมกล้วย
สาม
สามสิบสองชิ้นเราก็เขียนสามสิบสองชิ้นหารด้วยหารด้วยเท่าไหร่จะจะห้าคืออะไรจะใส่ถุงถุงละห้าชิ้นอ่าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนี่คือประโยคสัญลักษณ์อ่ะมาวิธีคิดคือให้ดูสูตรคูณแม่ไหนครับ
ห้า
แม่ห้าอ่ะเอาหยิบสูตรคูณขึ้นมาดูแม่ห้าแม่ห้าหยิบสูตรคูณขึ้นมาได้หกปิติพัฒน์บอกว่าได้หกจริงไหมคนอื่นจริงไหมครับได้หกจริงไหม
หกครับ
อ่ะทำไมถึงได้หกเพราะไม่ให้เกินตัวนี้ใช่ไหมอ่ะห้าหกได้ห้าคูณหกได้เท่าไหร่เมื่อกี้ที่เธอตอบหกสามสิบห้าคูณหกได้สามสิบแต่สามสิบมันยังไม่ถึงใช่ไหมอ่าดังนั้นเราจะรู้เศษได้ไงคือเอาสามสิบสองลบออกสามสิบที่เราได้เมื่อกี้เหลือ
สอง
อ่าดังนั้นเราตอบคำถามของโจทย์นี้ได้ยังครับว่าแม่จะจัดขนมได้กี่ถุง
สอง
กี่ถุงไม่ใช่สองกี่ถุงหกถุงแล้วเหลือขนมอยู่กี่กี่ชิ้นสองชิ้นนะเก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อยนะเก่งมากแล้วทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่าคำตอบมันถูกหรือไม่เรามาตรวจคำตอบกันวิธีการตรวจคำตอบก็คือเอาตัวที่หารตัวที่หารคืออะไรครับ
ห้า
ห้าไปคูณกับคำตอบคือ
หก
อ่าห้าคูณหกได้เท่าไหร่ห้าคูณหกได้เท่าไหร่
ห้าคูณหกคูณไม่ห้า
ห้าคูณหกได้เท่าไหร่ครับ
สามสิบสามสิบ
ห้าคูณหกได้
สาม
สามสิบอ่าแล้วเอาสามสิบที่เราคูณได้เมื่อกี้ไปบวกกับเศษเศษคือ
สอง
สองเอาสามสิบบวกกับสองได้
สามสิบสอง
สามสิบสองตรงกับตัวตั้งไหมตรงไหมอ่าดังนั้นข้อนี้เราถูกไหม
สอง หก
ถูกอ่าเก่งมากถ้านักเรียนยังนึกภาพไม่ออกครูมีวิธีอีกวิธีหนึ่งคือการนับเหมือนนับส้มเมื่อกี้อยากนับไหม
ยา
อยากอ่ะแต่ว่าส้มมันน่าจะมีไม่ถึงสามสิบสองชิ้นเนาะงั้นเราจะเอาอะไรดีงั้นเราจะเอาอะไรดีครับครูมีตัวนับตัวนี้อ่ะออกมานับด้วยกันหน่อย
ไหล
อ่ะเดี๋ยวให้นักเรียนช่วยกันนับแท่งไม้นี้ตามจำนวนชิ้นของขนมคือกี่ชิ้นนะสามสิบสองชิ้นอ่ะช่วยกันนับออกมาตามจำนวน
สองสามสี่ หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ได้ครบสามสิบสองชิ้นแล้วนะครับอ่าเดี๋ยววริยาเอาอันนี้ไปเก็บหน่อยนะครับครับขอบคุณครับมาเดี๋ยวรอวริยาก่อนแป๊บนึง มาวริยา อ่าเดี๋ยวให้นักเรียนนับเขาบอกว่าใส่ถุงถุงละห้าชิ้นอ่ะลองสิแบ่งไปกองละห้าชิ้นอ่ะแบ่งไปกองห้าชิ้นช่วยกันกองห้าชิ้น
A few moments later.
อ่ากองละห้าอ่ะมีเหลือไหมมีเหลือไหมครับอ่านี่ไงมีเหลือเหลือเหลือเศษสองเหมือนกับที่เราคิดไหมอ่านี่ไงมันเหลือสองชิ้นแล้วมันมันได้กี่กองได้กี่กองอ่ะลองนับนี้
หนึ่งสองสามสี่ ไม่ใช่หนึ่งกองสองกอง
อ่ามาเดี๋ยวคุณนับไปด้วยกันนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตรงกับที่เราคิดหน้ากระดานไหมตรงไหมครับ
สาม ลงครับ
อ่าตรงครับอ่าเดี๋ยววันปิติพัฒน์ไปหยิบตะกร้ามาให้หน่อยครับอ่าเห็นไหมนี่คือวิธีการคิด การแบ่งอ่าสามารถนับแบบนี้ได้แล้วก็สามารถคิดโดยวิธีการหาได้อ่าช่วยกันเก็บครับช่วยกันเก็บ
ว้าว
ช่วยกันเก็บ ไปให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่สี่สิบหกอ่าเปิดไปหน้าที่สี่สิบหกเปิดหรือยัง อ่าเปิดไปหน้าที่สี่สิบหก อ่าถ้าทุกคนเปิดแล้วอ่านโจทย์ให้ครูฟังหน่อย
แม่ มีไข่ไก่สี่
A few moments later.
ไข่
ไข่ไก่
ไก่ สี่ฟอง
อ่าโจทย์ถามอะไรโจทย์ถามอะไรตะกร้าแต่ละใบมี มี
ไข่กี่ฟอง
อ่ามีไข่ไก่กี่ฟองอ่ามีกี่มีกี่คำถามก่อนมีสองคำถามใช่ไหมอ่าคำถามแรกคือตะกร้าแต่ละใบมีไข่ไก่กี่ฟองอ่าคำถามที่สองคือและเหลือไข่ไก่กี่ฟองอ่าอันนี้คือโจทย์ถามมีสองคำถามใช่ไหมเราต้องหาอ่าอ่าแล้วก็โจทย์บอกอะไรมาบ้างโจทย์บอกอะไรมาบ้างครับ
กี่ฟอง กี่ฟอง ห้า
แม่มีแม่มี แม่มี
ไข่ มีไข่ไก่สี่สิบฟอง
อ่าจะใส่ตะกร้ากี่ใบครับ
หก
หกใบใบละเท่าเท่ากันอ่าอันนี้คือโจทย์บอกอ่าเราจะมาดูวิธีคิดเราจะมาดูวิธีคิดคือ ตัวนับเหมือนเดิมเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวครูขอเวลานับ
A few moments later.
เราได้นี่แทนไข่ไก่จำนวนกี่ฟองนะสี่สิบฟองอ่ะแล้วเขาถามอะไรอีกไม่เขาให้อะไรมาอีกจะใส่ไหม
จับ
จะใส่ตะกร้ากี่ใบ
หก
หกใบใบละเท่าเท่ากันอ่าใส่ตะกร้าหกใบแสดงว่าเราต้องทำเป็นกองกองละหกนะ พร้อมกันหนึ่งไม่ อ่าสามสามใบละสี่ใบละห้าใบหกใบอ่าแล้วเราจะเอามาใส่ให้เท่าเท่ากันนะมาดูนะเดี๋ยวครูขอตัวแทนหนึ่งคนดีกว่าขอหนึ่งคนอาปีพัฒน์อ่าเชิญครับ อ่าเดี๋ยวรู้จักใส่ทีละอันจับใส่ทีละอันเท่าเท่ากันใส่ไม่จับใส่อันนี้คือหนึ่งครับมาใส่สองสามสี่ ขอบคุณครับตบมือให้ปีพัฒน์หน่อยอ่า อ่าจากที่ปิติพัฒน์ออกมาทำแบบนี้เขาบอกว่าแม่มีไข่ไก่ทั้งหมดสี่สิบฟองคือเราร่วมกันนับเอ้ยไม่สิครูนับให้แล้วใช่ไหมสี่สิบฟองอ่าสี่สิบฟองแล้วใส่ตะกร้าแต่ละใบนี่คือตะกร้าหนึ่งใบสองใบสามใบสี่ใบห้าใบหกใบใบละเท่ากันอ่ะถ้าเราใส่เพิ่มได้ไหม มันใส่เพิ่มได้ไหม
ไม่
ไม่ได้เพราะว่ามันจะไม่เท่ากันใช่ไหมครับอ่าดังนั้นอันนี้จะเหลือเป็น
ใช่ครับ
เศษเศษเท่าไหร่สี่ก็คือเหลือไข่ไก่สี่ฟองที่ไม่ได้มีตะกร้าใส่อ่ะแล้วทีนี้
สี่
เขาถามว่าอะไรคำถามแรกคือ ตะกร้าแต่ละใบจะมีไข่ไก่กี่ฟองอ่ะในเมื่อตะกร้าแต่ละใบมันมีไข่ไก่เท่ากันแล้วเรานับแค่ใบเดียวพอไหมอ่ะกี่ใบครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกใบใช่ไหม
ห้า สามสี่ห้าหก ใช่ครับ
อ่าแต่ละใบในแต่ตะกร้าแต่ละใบจะมีไข่ไก่
หก
หกฟองและเหลือไข่ไก่กี่ฟอง
สี
สี่ฟองอ่าเก่งมากเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำบนหน้ากระดาษแล้วเราทำทุกอย่างแล้วมีไข่ไก่ทั้งหมด
่ฟอง
กี่ฟองในตะกร้าดู
หกฟอง
หกฟองแล้วเหลือไข่กี่
สี่
สี่ฟองที่เป็นเศษนะมาดู แม่มีไข่ไก่ทั้งหมดกี่ฟองนะครับ
สาม
เท่าไหร่สี่สิบฟองอ่า
สี่ฟอง
แล้วแบ่งใส่ตะกร้าก็คือหารใส่กี่ใบ
หก
หกเหรอใส่ตะกร้ากี่ใบนะครับ
แล้วก็อะไร
อ่าตะกร้าละหกใบตะกร้าละหกใบเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนี่คือประโยค
สาย
สัญลักษณ์อ่าช่วยกันตอบดังๆหน่อยอ่าแล้วก็ เรามา
ตอบมาตอบ
ต่อกัน อันนี้เราจะดูสูตรคูณแม่ไหน
แม่หก
แม่หกอ่ะดูสูตรคูณแม่หกให้หน่อยดูสูตรคูณแม่หกให้หน่อย
หกครับ
หก
หกครับ
หกหกได้เท่าไหร่ครับหก
สามสิบ
สามสิบหกอ่ะแล้วเอาสี่สิบลบกับสามสิบหกเมื่อกี้เหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ สี่สิบลบกับสามสิบหกเหลือเท่าไหร่ครับ เอาสามสิบหกไว้ในใจแล้วนับไปถึงสี่สิบ
สี่ครับ
อ่ะพีระมิดบอกสี่พิงบอกสี่มีใครต่ออยู่ไหม
สี่
สี่อ่ะส่วนใหญ่บอกสี่แล้วดังนั้นเศษจะเหลือสี่อ่ะตรงกับที่เราหาตรงนี้ไหมตรงไหมว่าแต่ละฟองจะมีกี่ใบกี่ฟอง
หก
หกฟองแล้วเหลือเศษสี่ไหมเหมือนกันไหมเหมือนกันดังนั้นถ้านักเรียนไม่อยากนับแบบนี้นักเรียนสามารถหาแบบนี้ได้เลยโอเคไหมครับ
โอเค
อ่าตบมือให้ตัวเองหน่อย เสร็จแล้วข้อเมื่อกี้ผ่านไปให้นักเรียนดูที่กรอบข้างล่างโจทย์ที่กรอบข้างล่างดูกรอบข้างล่างอ่าดูนะอ่าจากวันนี้ที่เราเรียนไปมันคือการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาการหารอ่า เราจะมีวิธีการทำอย่างไรที่เราทำไปเมื่อกี้อันดับแรกมีโจทย์มาให้เราต้องทำไงก่อน เราต้องทำยังไงก่อนถ้ามีโจทย์มาให้
อ่า
อ่านให้เข้าใจเก่งมากตบมือให้เดียวหน่อย อ่าต่อไปล่ะต่อไปพออ่านโจทย์เสร็จแล้วต้องทำไงต่อ
หาวิธีทำ
อ่าหาวิธีทำเก่งมากดีโออีกแล้วพอหาวิธีทำเสร็จได้คำตอบแล้วเราต้องทำไง
ตรวจสอบ
เรามาตอบใช่เราได้คำตอบแล้วเราตอบมาตอบแล้วเราก็ต้องตรวจคำตอบนะตรวจสอบคำตอบนั่นเองเพื่อไม่ให้เราผิดพลาด
ตรวจสอบ ขอบคุณครับ Thank you for watching.